ถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ความสุข หรือความรัก จริงๆ แล้วอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด คุณจะเชื่อหรือเปล่า แต่น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยค้นพบเคล็ดลับนั้น เพราะติดกับดักความคิดที่ปิดกั้นพลังอันยิ่งใหญ่ภายในตัวเอง วันนี้เราจะเปิดเผยกระบวนการง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่จะเริ่มเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันที ไม่ใช่แค่การคิดบวกลมๆแล้งๆ แต่เป็นการปรับคลื่นสมองให้สอดคล้องกับชีวิตที่ต้องการ และที่สำคัญวิธีนี้ใช้เวลาไม่ถึงนาที ความลับนี้มีรากฐานมาจากการค้นพบของชายผู้พลิกโฉมความเข้าใจเรื่องจิตใจ เขาคือ Jose Silva เขาจะเฉลยว่าทำไมเรื่องที่คุณวิ่งตามหา จะหันกลับมาวิ่งเข้าหาคุณเอง ย้อนกลับไปในยุค 1940 คุณ Jose Silva ไม่ใช่นักจิตวิทยาหรือนักบวช เขาเป็นคนธรรมดาที่บังเอิญค้นพบสิ่งที่พิเศษจากการค้นคว้าหลายปี เขาพบวิธีเข้าถึงสภาวะจิตที่ซ่อนอยู่ สภาวะที่ทรงพลัง จนสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดทุกอย่าง สภาวะที่สลายความกลัว และดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาให้กลายเป็นจริงได้ เขาเรียกมันว่า สภาวะอัลฟา เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจิตสำนึก กับพลังจิตใต้สำนึก แต่สิ่งที่เขาค้นพบต่อมานั้นลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือสภาวะที่ลึกลงไปอีก เรียกว่าสภาวะ Theta ในสภาวะ Theta นั้นจิตใต้สำนึกจะเปิดกว้างมาก เป็นเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่พร้อมรับการเพาะปลูกความจริงใหม่ๆ ซินวาพบว่าในสภาวะนี้ ความคิดของคุณไม่ใช่แค่ไอเดีย แต่มันกลายเป็นคำสั่งเด็ดขาดให้กับความเป็นจริงใหม่ของคุณ ความท้าทายก็คือ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตทั้งชีวิต จมอยู่กับสภาวะเบต้า สภาวะที่วุ่นวายอยู่กับความคิดมากเกินไปและความเครียด และตราบใดที่คุณยังอยู่ในสภาวะเบต้า ไม่ว่าคุณจะพูดคำยืนยัน self-talk หรือคิดบวกแค่ไหน มันก็จะไม่ฝังลึกหรือไม่ได้ผล คุณก็จะยังคงติดอยู่ที่เดิม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้จึงสำคัญมาก มันคือวิธีการที่ Jose Silva ได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะที่ลึกลงไปได้ เข้าไปในที่ที่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ และเมื่อคุณอยู่ในสภาวะนั้นแล้ว ให้พูดประโยคหนึ่งซ้ำๆกัน6 ครั้ง เพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนแปลง คำถามคือ ทำไมต้องเป็นเลข6หรือต้องทำ6 ครั้ง จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด ลองคิดดูว่า จิตใต้สำนึกเรียนรู้ผ่านการทำซ้ำ แต่ซินวาเชื่อว่ามีจุดที่พอดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เป็นจุดที่การทำซ้ำมากพอที่จะทำให้ข้อความฝังแน่น โดยไม่ทำให้จิตใจของคุณรับภาระหนักเกินไป จนอาจเกิดการต่อต้านได้ การทำซ้ำ6 ครั้งจึงเป็นจำนวนที่เหมาะสม และมากพอที่จะประทับความตั้งใจใหม่ลงในจิตใต้สำนึก โดยไม่มีการต่อต้านใดๆ คำถามคือ แล้วคุณต้องพูดอะไรซ้ำๆ เราจะบอกให้ฟังว่าต้องพูดอะไรแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นกัน เพื่อที่จะนำคุณเข้าสู่สภาวะที่กระบวนการนี้จะได้ผล ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือ ผ่อนคลายร่างกายเพื่อชะลอจิตใจ ก่อนอื่นคุณต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมก่อน ด้วยการทำให้ร่างกายสงบลง เริ่มจากหาสถานที่เงียบสงบที่ที่คุณจะไม่ถูกรบกวน ให้นั่งลงแล้วค่อยๆหลับตาช้าๆ และสูดหายใจเข้าลึกๆ กลั้นหายใจไว้สักครู่ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมา ให้รู้สึกว่าคุณกำลังปล่อยความตึงเครียดออกไป ทำซ้ำแบบนี้ 2-3 ครั้ง จนกระทั่งคุณรู้สึกว่า ความหนักอึ้งของทั้งวัน เริ่มจางหายไป คุณสามารถหยุดวิดีโอเพื่อสูดหายใจเข้าลึกๆได้เลยตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ลงมือทำ เราอยากให้คุณลองทำดู สูดหายใจเข้าลึกๆ3 ครั้ง และใช้วิธีหายใจแบบ 448 และตอนนี้ให้คุณค่อยๆจดจ่อกับเปลือกตาของคุณ ปล่อยให้มันหนักขึ้นราวกับว่ามันค่อยๆจมลงไป พร้อมกับการหายใจเข้าออก คุณกำลังรู้สึกถึงความผ่อนคลาย ที่ไหลลงมาที่ใบหน้า ลงมาที่คอ และไหลไปที่ไหล่ของคุณ ปล่อยให้มันไหลลงมาที่แขน ค่อยๆขยับมาที่หน้าอก และสุดท้าย ลงไปที่ขาของคุณ จนกระทั่งร่างกายทั้งหมดของคุณ รู้สึกไร้น้ำหนัก เบาสบาย นี่คือวิธีที่จะช่วยให้คุณเข้าสู่ประตูสู่สภาวะ Theta ขั้นตอนที่2 การนับถอยหลังด้วยภาพในใจ ตอนนี้ให้คุณหลับตาลง และทำตามขั้นตอนนี้ไปด้วยกัน ให้คุณจินตนาการถึงบันไดสีขาวที่อยู่ตรงหน้าคุณ เป็นบันไดที่เป็นทางลงไป มีประตูข้างล่างรอคุณอยู่ มันไม่ใช่แค่บันไดธรรมดา แต่มันเป็นบันไดที่นำคุณไปสู่สถานที่แห่งความสงบและความกระจ่างใส เมื่อคุณก้าวลงบันไดสีขาวสว่างไสวขั้นแรก ให้เริ่มนับในใจ เราจะนับทั้งหมด10 ครั้ง เริ่มกันที่บันไดขั้นที่10 คุณกำลังก้าวเดินลงไปทันที และคุณเริ่มรู้สึกว่า คุณกำลังทิ้งความวุ่นวายทั้งหมด ไว้เบื้องหลังในขณะนี้ และก้าวเดินลงไปอีกขั้น ขั้นที่ 9 คุณกำลังปล่อยให้ความตึงเครียดที่ไหล่ค่อยๆจางหายไป ทั้งไหล่ซ้ายและไหล่ขวา คุณรู้สึกค่อยๆเบาขึ้น ขั้นที่ 8 ในแต่ละก้าวที่คุณกำลังเดินลงไป คุณจะรู้สึกเบาขึ้น โล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ราวกับว่าภาระความคิดของคุณกำลังละลายหายไป ค่อยๆนับในใจไปเรื่อยๆ เดินลงทีละก้าว ลงไปจนเกือบถึงขั้นสุดท้าย คุณเดินลงไปเรื่อยๆ และเข้าใกล้ประตูมากยิ่งขึ้น และเห็นว่าที่ประตูมีแสงสว่างสีขาว สาดส่องออกมาโดนตัวคุณ คุณรู้สึกอบอุ่นและเบาสบาย ตอนนี้ คุณลงมาถึงขั้นที่2แล้ว คุณรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การผ่อนคลายธรรมดา คุณกำลังเดินทางไปสู่ที่ที่ลึกลงไป และตอนนี้คุณใกล้ถึงด้านล่างแล้ว คุณเดินลงไป ถึงที่ขั้นสุดท้ายแล้ว คุณเห็นประตูอยู่ตรงหน้าคุณ นี่ไม่ใช่แค่ประตูธรรมดา แต่มันให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป มันมีแสงสีขาวที่คุณรู้สึกอบอุ่นและสบายใจ มันเหมือนมีชีวิต ราวกับว่าประตูนี้กำลังรอคอยและเรียกหาคุณอยู่ ลองจินตนาการว่า คุณกำลังวางมือลงบนมัน มืออยู่ที่ลูกบิดประตู และกำลังสัมผัสถึงพื้นผิวของประตูนี้ คุณกำลังรู้สึกถึงความอบอุ่น ราวกับว่ามันกำลังรอคุณอยู่ เบื้องหลังประตูนี้ คือสภาวะที่เราจะพูดถึงกัน เป็นสภาวะ Theta เป็นสถานที่ที่ซึ่งจิตใจของคุณ เปิดกว้างที่สุด เป็นสถานที่ที่ซึ่งความเป็นไปได้ ที่ดูเหมือนห่างไกล กลับกลายเป็นชัดเจนและเข้าถึงได้มากที่สุด คุณสัมผัสได้ว่าทุกอย่างที่นี่เป็นไปได้ และจงจดจำไว้ว่าที่นี่คือสถานที่ Theta แห่งจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และเมื่อพร้อมแล้วให้ค่อยๆเปิดประตูนี้ เมื่อคุณก้าวผ่านเข้าไป ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเข้าไปในพื้นที่ที่สงบและเบาสบาย มันกว้างใหญ่ มีแสงสีขาวล้อมรอบ มันกว้างใหญ่มาก จนคุณรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงดังใดๆรบกวน ไม่มีสิ่งใดๆรบกวนสมาธิของคุณ ที่นี่มีแต่เพียงความเงียบสงบและเบาสบาย นี่คือที่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ที่นี่คือสภาวะ Theta สถานที่ที่จิตใต้สำนึกของคุณ พร้อมที่จะรับ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน และพร้อมที่จะสร้างสรรค์ ที่นี่เป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่และรู้สึกเบาสบาย ปล่อยให้ความเงียบสงบนี้ ครอบคลุมไปทั่วทั้งตัวของคุณ และคุณเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ และตอนนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ของการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนที่ 3 ทวนซ้ำความตั้งใจทั้งหมด 6 ครั้ง ตอนนี้คุณได้เข้าสู่สภาวะที่พร้อมรับแล้ว ถึงเวลาที่จะปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ใหม่ แห่งความตั้งใจของคุณไว้แล้ว แต่ฟังให้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่การพูดเพียงแค่คำพูดออกมา มันคือการรู้สึกถึงมันทุกอริยบท และการสวมบทบาทนั้น เราจะทวนคำพูดที่ทรงพลังนี้ 6 ครั้ง แต่ละครั้งจะช่วยเสริมความตั้งใจของคุณ ปรับจิตใต้สำนึกของคุณ ให้สอดคล้องกับชีวิตที่คุณปรารถนา แต่ก่อนที่เราจะเริ่มพูด เราอยากให้คุณจินตนาการ วาดภาพสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ จงเห็นภาพความปรารถนาของคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้น เห็นภาพเป็นฉากๆเป็นเหตุการณ์ คุณเห็นอะไรบ้างให้มองมันไว้ และเห็นภาพเหล่านั้นกำลังเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ค่อยๆเข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีแสงสีขาวล้อมรอบความปรารถนานี้ และคุณกำลังรู้สึกถึงอารมณ์ของการได้มันมา ตอนนี้คุณมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันอาจจะเป็นความสุข ความโล่งใจ หรือความรู้สึกขอบคุณอย่างตื้นตันสุดๆ ให้คุณจงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ตอนนี้ จงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ จากนั้น พูดตามเราว่า ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข ถัดไปเรามาพูดซ้ำไปด้วยกัน และทวนคำพูดนี้ทั้งหมด 6 ครั้ง เมื่อพูดครั้งแรกและในขณะที่คุณพูด ให้เห็นภาพความปรารถนานั้นของคุณ มันกำลังเคลื่อนเข้ามาหาคุณ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข พูดครั้งที่สอง รู้สึกถึงโอกาสที่ปรากฏขึ้น และเห็นประตูแห่งโอกาสที่เปิดออก ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข พอถึงครั้งที่สามปล่อยให้มันซึมลึกลงไป ราวกับว่าคำพูดกำลังหล่อหลอมความเป็นจริงของคุณ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข ในครั้งที่สี่ปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณและความไว้วางใจ ชำระล้างความสงสัยออกไปทั้งหมด ทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข ในครั้งที่ห้าให้คุณรู้สึกถึงพลังงานของคุณ ที่มันกำลังยกระดับและสอดคล้องกับความปรารถนาใหม่ของคุณอย่างเต็มที่ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข และในครั้งที่6ครั้งสุดท้าย จงรับรู้โดยปราศจากความสงสัยว่ามันสำเร็จแล้ว มันพร้อมสำหรับคุณแล้ว ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันเปิดรับทุกสิ่ง ด้วยความอิ่มเอมใจ ความสงบสุข และความไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไข และเมื่อทำแบบนี้ครบแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรกันบ้าง การพูดทวนซ้ำแต่ละครั้ง ไม่ใช่แค่การพูดประกาศธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายใน ยิ่งคุณรู้สึกถึงคำพูดเหล่านี้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณสวมบทบาทเป็นคนคนนั้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งดึงดูดความปรารถนาเข้ามาใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นเท่านั้น จงจดจำสถานที่แห่งนี้ไว้ Theta คือสถานที่ที่เวทมนต์เกิดขึ้นได้ เมื่อถึงการทวนซ้ำครั้งที่6คุณไม่ได้กำลังร้องขออีกต่อไป แต่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในความจริงที่ว่า ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา กำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว ดังนั้นจงเชื่อมั่นในกระบวนการนี้แบบ 100% เชื่อและศรัทธา รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณ ถัดไปขั้นตอนที่ 4 จงปิดผนึกด้วยความรู้สึกขอบคุณ ดังนั้นก่อนที่คุณจะลืมตาขึ้น ให้หยุดและหายใจเข้าลึกๆ ปลดปล่อยให้ทุกอย่างสงบลงอีกครั้ง ช่วงเวลานี้สำคัญมาก มันคือจุดที่ทุกสิ่งรวมกัน ความรู้สึกขอบคุณนั้น ไม่ใช่แค่ความคิดที่ดี แต่มันคือสะพานที่เชื่อมโยงสิ่งที่คุณปรารถนา กับความเป็นจริงของคุณ ด้วยการแสดงความขอบคุณ เท่ากับว่าคุณกำลังบอกกับจักรวาล หรือพระเจ้าว่ามันสำเร็จแล้ว คุณไม่ได้กำลังร้องขออีกต่อไป แต่คุณกำลังยืนยัน confirm มัน ตอนนี้ให้พูดตามอย่างเงียบๆ ฉันขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์นี้ ที่เป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์นี้ที่เป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์นี้ที่เป็นของฉันอยู่แล้ว จงพูดอย่างช้าๆ และในขณะที่คุณพูด เราอยากให้คุณรู้สึกถึงมัน ไม่ใช่แค่พูดออกมา แต่จงสัมผัสประสบการณ์นั้น จงจินตนาการถึงความปรารถนาของคุณ ที่ถูกเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว คุณได้เห็นประตูเปิดออก และมีโอกาสหลั่งไหลเข้ามา มีพลังงานสีขาวสว่างของความสงบสุขที่เข้ามาปกคลุมทั่วตัวคุณ คุณรู้สึกถึงความสุขและความมั่นใจ ที่มาพร้อมกับการรู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้ว จงปล่อยให้ความรู้สึกขอบคุณนั้น ได้เติมเต็มทุกส่วนในตัวคุณ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ความรู้สึกขอบคุณนั้นมันทรงพลังอย่างมาก เพราะมันเปลี่ยนกรอบความคิดของคุณ มันนำคุณออกจากสภาวะของการรอคอย และนำคุณไปสู่สภาวะของการได้รับเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณขอบคุณพระเจ้าหรือจักรวาลล่วงหน้า คุณกำลังปรับตัวเองให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ มันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์และรดน้ำด้วยความศรัทธา คุณกำลังพูดว่า ฉันเชื่อมั่นในกระบวนการนี้ ฉันรู้ว่ามันเป็นของฉันอยู่แล้ว และเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ในความเชื่อมั่นนั้น คุณจะสร้างพลังงานที่ดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาหาคุณได้ ตอนนี้เมื่อคุณลืมตาขึ้น จงนำความรู้สึกขอบคุณนั้น ติดตัวไปด้วยตลอดทั้งวัน อย่าวางมันทิ้งไว้ข้างหลัง ปล่อยให้มันนำทางความคิดและการกระทำของคุณตลอดทั้งวัน เมื่อใดก็ตามที่ความสงสัยเข้ามาและมันจะเข้ามา ให้หยุดและเตือนตัวเองว่า มันสำเร็จแล้วมันกำลังมาหาฉัน ความรู้สึกขอบคุณ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณรู้สึกในขณะนั้น มันคือสิ่งที่คุณพกพาไปด้วยได้ จงใช้ชีวิตอยู่กับมัน จงหายใจเข้าออกเป็นความรู้สึกขอบคุณ แล้วคุณจะอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกัน กับความอุดมสมบูรณ์นี้ พลังงานที่คุณกำลังเรียกเข้ามาในชีวิต นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้น ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย มันแค่รอให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่แบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแค่การทำอะไรซ้ำๆ6 ครั้ง ถึงมีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ให้ลองนึกภาพการสะกดจิต เมื่อเราได้รับการป้อนข้อมูลซ้ำๆ จิตใต้สำนึกของเราจะเปิดรับมันมากขึ้น หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับเทคนิคของซินวา การทำซ้ำ6 ครั้ง เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจน และทรงพลังไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ บอกให้มันรู้ว่าอะไรคือความตั้งใจที่แท้จริงของคุณ และเมื่อจิตใต้สำนึกของคุณรับรู้ มันจะเริ่มทำงานเพื่อทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง โดยการนำพาโอกาสและสถานการณ์ต่างๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้ เหมือนเป็นการเปิดระบบนำทางภายใน ที่นำคุณไปสู่เป้าหมายโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งสำคัญคือความรู้สึก ในขณะที่คุณทวนซ้ำความตั้งใจนี้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพูดออกมา แต่เป็นการใส่ความรู้สึกของคุณลงไปด้วย รู้สึกถึงความสุข ความตื่นเต้น และความขอบคุณ ราวกับว่าคุณได้รับสิ่งนั้นมาแล้ว ความรู้สึกเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นใหม่ ให้จิตใต้สำนึกทำงานเพื่อคุณ และเมื่อคุณปิดท้ายด้วยความรู้สึกขอบคุณ มันเป็นการประกาศที่หนักแน่น ว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา เป็นการเปิดประตูต้อนรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่แข็งแรงและความสุขที่แท้จริง เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างคือความสม่ำเสมอ การทำเพียงครั้งเดียวอาจไม่เห็นผลชัดเจน ถ้าเป็นไปได้คุณควรทำทุกวัน อาจจะเป็นตอนเริ่มต้นวัน ตื่นนอน หรือก่อนนอน ยิ่งคุณทำบ่อยเท่าไหร่ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งความปรารถนาของคุณ กลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ คุณอาจจะได้เจอคนที่ช่วยให้คุณสำเร็จ หรือมีไอเดียที่สร้างเงินก้อนใหญ่ เพื่อให้ความปรารถนาคุณเป็นจริง จนมันเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดา และอย่าลืมที่จะจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ในขณะที่คุณทำเทคนิคนี้ จงปล่อยวางความกังวลเกี่ยวกับอนาคต หรือความผิดพลาดในอดีต ให้อยู่กับลมหายใจของคุณ และสัมผัสถึงความสงบภายใน การอยู่ในปัจจุบันขณะ จะช่วยเพิ่มพลังให้กับความตั้งใจของคุณ ทำให้มันแข็งแกร่งและชัดเจนยิ่งขึ้น เหมือนกับการรวมแสงเลเซอร์ให้เป็นจุดเดียว เพื่อให้มันมีพลังทะลุทะลวงทุกสิ่ง และเมื่อคุณทำเทคนิคนี้จนเป็นนิสัย คุณจะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณอย่างแน่นอน โอกาสต่างๆจะเข้ามาหาคุณง่ายขึ้น คุณจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้น ผู้คนดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า คุณกำลังมาถูกทางแล้ว พลังแห่งจิตใต้สำนึก เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และเมื่อคุณเรียนรู้วิธีการควบคุมมัน คุณจะสามารถสร้างสรรค์ชีวิตได้อย่างที่ใจปรารถนา ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีอุปสรรคใดๆ ที่จะขวางกั้นคุณได้ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจและลองทำตามขั้นตอนเหล่านี้ ด้วยความเชื่อมั่นและความตั้งใจจริง แล้วคุณจะพบว่าทุกสิ่งที่คุณเคยฝันไว้ มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมจริงๆ และเมื่อคุณได้สัมผัสกับพลังนี้แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงพลาดโอกาสนี้ไป ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่เก่งหรือไม่คู่ควร แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่รู้ถึงความลับที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง และตอนนี้คุณรู้แล้ว โปรดอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป จงเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะพบกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิต เรามาสรุปหัวใจสำคัญของการดึงดูดสิ่งที่ปรารถนา ด้วยเทคนิคของ Jose Silva กันอีกครั้ง ข้อแรก จิตใต้สำนึกคือกุญแจสำคัญ เปรียบเสมือนสวนอันอุดมสมบูรณ์ ที่พร้อมจะเพาะปลูกสิ่งที่เราต้องการได้ การเข้าสู่สภาวะ Theta คือการเปิดประตูสู่สวนแห่งนี้ เพื่อปลูกฝังความปรารถนาของเราลงไป ข้อ 2 พลังของการทำซ้ำ เลข 6 ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นจำนวนที่ซินวาค้นพบว่าเหมาะสมที่สุดในการส่งสารถึงจิตใต้สำนึก การทวนซ้ำความตั้งใจ 6 ครั้ง เปรียบเสมือนการรดน้ำพรวนดิน ให้เมล็ดพันธุ์แห่งความปรารถนาของเราเติบโตงอกงาม ข้อ 3 ความรู้สึกมาก่อนความจริง คำพูดเพียงอย่างเดียวที่ไร้ซึ่งความรู้สึก ก็เหมือนกับเปลือกที่ว่างเปล่า มันไม่มีความหมายอะไรถ้าไร้ความรู้สึก ดังนั้นจงใส่ความรู้สึก ความเชื่อมั่น และความตื่นเต้นลงไปในทุกคำพูด ราวกับว่าสิ่งที่คุณปรารถนา กำลังเกิดขึ้นจริงแล้วในขณะนี้ ข้อสุดท้าย ความกตัญญูคือพลังแห่งการดึงดูดที่แท้จริง อย่าลืมขอบคุณจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณได้รับ และขอบคุณทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง ความกตัญญูคือการปรับคลื่นพลังงานบวก ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากยิ่งขึ้นได้ ดังนั้นจงหมั่นฝึกฝนเทคนิคนี้ทุกวัน ด้วยความเชื่อมั่นและความตั้งใจจริง แล้วสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการ จะค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ลองทำตามเทคนิคนี้แล้ว อยากชวนมาแบ่งปันประสบการณ์ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง สามารถแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลย และสำหรับใครที่ต้องการวิธีการ หรือสรุปเนื้อหาวิดีโอนี้แบบชัดเจน สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง เพื่อรับไฟล์สรุปได้ทันที สุดท้ายนี้เราขออวยพรให้คุณผู้ฟัง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้เส้นทางชีวิตเติมเต็มไปด้วยความสุข ความสมหวัง และความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน ขอให้พลังแห่งจักรวาลนำพาแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตของคุณ ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่รักเพื่อส่งต่อแสงสว่างแห่งปัญญา และกดติดตามช่องจักรวาลแห่งจิตวิญญาณ ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ